สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ สะดวกพร้อมก็ค่อยนัดแล้วกันนะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายของปีละนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยนะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอดูที่ คุณก่อนละกันนะคะ ตัวคุณนะ กับ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ชาวพิจิกเดือนนี้อาจารย์ต้องบอกว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเรียนคุณจะทำงานนะคะ หรือใช้ชีวิตส่วนตัว คุณดูเป็นตัวของตัวเอง นะคะ การงานจะก้าวหน้าขึ้น คือต้องบอกว่าชาวพิจิกในเดือนนี้จะเป็นคนที่รักอิสระ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ต้องการ ที่จะรักตัวเอง ดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ แต่ไอ้เรื่องที่ว่ามีไปส่องไปมองคนอื่นหรือคุยบ้างไหม หรือมีคนทักมา ก็อาจจะมีบ้าง หรือมีคนมาส่องคุณ หรือคุณไปส่องเขานะคะ มีบ้าง แต่คุณจะพราวเสน่ห์ในเดือนนี้ ที่สำคัญนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้ไปโฟกัสความรักมากจนเกินไป นะ จนแบบว่าเครียด คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดี คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก และในเดือนนี้นะคะ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ อาจจะเข้าหาจากการทำงาน การเรียน หรือการทักในสื่อโซเชียลได้ ความรักในเดือนนี้คุณควรจะทำอย่างไร ที่ผ่านมาชาวพิจิกและหลายท่านเนี่ย รู้สึกว่าจะโดนหักหลัง โดนนินทาว่าร้าย โดนเข้าใจผิด หรือโดนทำร้ายเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้ ท่านใดก็ตามที่เคยเจ็บปวดเสียใจเดือนนี้คุณจะสตรองจะแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งท่านใดที่เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เป็นอิสระ เป็นโสด เป็นม่ายอะไรก็ได้เนี่ย แล้วก็ทำในภารกิจของตัวเองให้เรียบร้อย บางคนบางท่านสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ หรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังชีวิตคุณจะแข็งแกร่ง มันเป็นไปได้นะคะว่าในเดือนนี้อาจจะมีคนมาขอคอมมิตเมนต์หรือมาขอเปิดใจมาขอพูดคุยนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่เคยยอมใคร แต่พอมาเจอคุณเขากลับรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ ยอมอ่อนโยนด้วย ยอมใจดีด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ ซึ่งคุณเองก็มีภาวะเป็นผู้นำ คนคนนี้ก็เป็นผู้นำ แต่สุดท้ายเขาจะเป็นคนที่ยอม อ่อนโยนกับคุณเพียงคนเดียวนะ มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ได้พูดคุยอะค่ะ อย่างถูกต้องเลยแหละ ชัดเจนด้วยแหละ เรามาดูกันดีกว่า คนคนนี้คือใครกัน คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ นะคะไพ่ใหญ่ไพ่ดี The Star The Hierophant และ The Sun เลิศ เลิศเก่งดี สำหรับอาจารย์เก่งบวกดีเท่ากับ perfect แล้ว เก่งก็ว่าดีแล้ว ดีก็ยิ่งเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ จะเป็นคนใจดีมีเมตตาอ่อนโยนนึกถึงแต่เรื่องที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องเคารพให้เกียรติเป็นคนเด่นคนดังคนเก่ง เก่งบวกดี สมการนี้ มีอยู่จริงใช้ได้จริง คนนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า มีโอกาสเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เนาะเดือนเกิดก็จะเป็นกุมภามีนาหรือ เมษาพฤษภาประมาณนี้นะคะ คนนี้เด่นดังเก่งฉลาด คือแนวโน้มในอาชีพในการเรียนของเขา มันเป็นไปได้ว่าเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์คนเด่นคนดัง หรือเป็นคนดาวเด่นในแวดวงสังคมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นอาจารย์ สอน อาจารย์หมอ อาจารย์นักกฎหมาย อาจารย์โน่น อาจารย์นี่ในมหาวิทยาลัย อาจารย์ของอาจารย์บางท่านอีกทีหนึ่งเป็นระดับ ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนเด่นคนดังคนหน้าเด็ก คนมีชื่อเสียง เอาง่ายๆว่า สารพัดดีสารพัดเก่งอยู่ในนี้หมดแล้วอะค่ะ คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมก็มี ความจริงใจความเด่นดัง อ่อนโยน เมตตาก็มี เก่งฉลาดรอบรู้ทุกด้าน หน้าตาดี บุคลิกภาพดี look smart อยู่ในนี้หมดเลย ไม่บ่อยนะคะไพ่ที่จะปรากฏ ขึ้นมาแบบนี้ อาชีพก็อย่างที่บอกค่ะนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาการไฟฟ้า หรือให้แสงสว่างให้ความรู้ เป็นผู้รู้เป็นกูรูในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ เป็นอาจารย์ เป็นผู้รู้หรืออาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้อง เป็นคนเด่นดังเป็นคนใจดีอะเอาอย่างนี้แล้วกัน คนคนนี้จะ take action ยังไงกับคุณ เขาไม่เคยยอมใคร คำว่าไม่ยอมไม่ได้หมายความว่าเขาใจร้าย แต่หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกถูกชะตาหรือรักใครนะคะ ง่ายๆ เขาก็จะเดินทางมาหาคุณ เขาจะวิ่งไล่ตามคุณ เขาเชื่อในเสียงในหัว เขาเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาอะพร้อมที่จะมั่นคงและหยุดอยู่ที่คุณ ถ้าที่ผ่านมาชีวิตของเขามันเหนื่อย หรือมันเจออะไรมาแบบคนที่ไม่คู่ควรกับเขาหรือไม่ดีอะ ตัวเขาเองจะปล่อยผ่าน แต่เขาจะโคจรเข้ามาในชีวิตคุณ มาเริ่มต้นมารู้จักมาคบหา ตามส่องตามสืบตามติดชีวิตคุณแบบ เหมาะสมนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดปี มะเมียได้นะ อาจารย์ว่าเขาเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้นะคะ อยากเจอ อยากพูดคุยนะคะ การที่เขาจะ take action ยกตัวอย่างเช่นมาหามาเจอ แล้วก็ทักมาในสื่อโซเชียลได้ด้วย เดี๋ยวดูสิคะความในใจ คนคนนี้คิดอะไรยังไงกับคุณ เขาเคยอกหักผิดหวังเสียใจมาก่อน อาจจะเจอคนไม่จริงใจ นะ แล้วเขาก็พยายาม ไม่ข้องแวะข้องเกี่ยวกับใคร ดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองวางตัวเองในจุดที่เหมาะสมนะคะแม้จะเป็นคนเก่งเด่นดังหรือเป็นคน perfect อะไรก็ตามเขาก็จะพยายามแบบว่า ไม่ให้ตัวเองต้องไปบอบช้ำหรือเป็นเหยื่อของใคร ตัวเขาอะค่ะ คือที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าเขาพยายามเอาตัวรอดมาจากคนที่ไม่ดีคนที่พยายามเข้ามาหวังผลประโยชน์ปิดบังซ่อนเร้นหลอกลวงนะคะแต่ตัวเขาเนี่ยนะคะความในใจอยากจะบอกว่าเขาก็แอบส่องคุณอยู่นะ แล้วก็มีความตั้งมั่นนะคะตัดสินใจเด็ดขาดว่าอยากจะพิชิตใจคุณ อยากเรียนรู้อยากรู้จักอยากมาหาอยากพบเจอพูดคุยนะคะสานต่อในความสัมพันธ์นี้ ขอดูซิถ้าคนคนนี้นะคุณเปิดใจเขามีความเกื้อกูลคุณยังไง เขารักในความถูกต้องความดีงามการปกป้องการ take care การดูแลการเอาใจใส่ นะคะการที่จะต้องแบบเหมือนเขาเป็นคน มีภาวะเป็นผู้นำ นะคอยดูแล take care คนที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ถูกต้องเคารพให้เกียรติยกย่องนะคะส่วนอะไรก็ตามที่จะเข้ามาวุ่นวายมาบั่นทอนมาแทรกแซงเขาจะปิดกั้นทั้งหมด เขาจะไม่ให้บุคคลที่3พลังงานที่3หรือเหตุการณ์ที่3อะไรก็ตามเข้ามา ทำให้คุณต้องเจ็บช้ำหรือบอบช้ำเขาจะทำในสิ่งที่เป็นธรรมกับคุณดีกับคุณหรือกรณีที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่านี้ในอนาคต ก็อยากจดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานตามความเหมาะสมนะคะอยากดูแลคุณดูแลในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า pressure กดดันบงการชีวิตไม่ใช่การเป็นผู้นำของเขา คือการเป็นผู้นำที่ใจดีอะค่ะ นำพาสิ่งดีๆโอกาสดีๆการดูแลการ take care ไม่ว่าเขาจะเก่งมาจากที่ไหนเก่งหรือเป็นดาวเด่นที่ไหนก็ตามพอมาอยู่กับคุณอะเขาจะน่ารักเป็นคนเก่งที่น่ารัก ที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะอ่อนโยนกับคุณคุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนราศีตุลลัคนาราศีตุลได้นะคะเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาหรือเป็นคนราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เกิดเดือนสิงหากันยาเนาะเดือนจะคาบเกี่ยวนิดนึง เป็นคนที่เกิดปีมะแม่ได้ปีแพะนะคะ ดูซิว่าแล้วข้อควรระวังในการรู้จักคบหากับคนคนนี้ มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องอะค่ะมันจะทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันแล้วขัดใจกันในเรื่องที่ไปเป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องบุคคลที่3ที่มาชอบเขาหรือมาชอบคุณก็ได้นะคะคือประเภทแบบว่าเหมือน FC มาปลื้มอะไรเงี้ยมาปลื้มเขามาปลื้มคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิด ความจุกจิก ความไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะมันเป็นเรื่องแบบสัพเพเหระที่คุณทั้งคู่จะมีความแบบ ไม่พอใจ พอไม่พอใจก็ไม่อยากจะพูด ก็จะตึงๆกันให้ระวังตรงนี้นะคะพอตึงๆไม่พูดมันก็จะเก็บไว้ในใจซ้ำๆนะคะแล้วมันจะกลายเป็นอะไรที่ตกตะกอนตกผลึกอ่ะเป็นเหมือนหินปูนนะคะดินพอกหางหมู แล้วก็อึดอัดกันไปเอง แล้วก็พากันนิ่งไม่พูดนะคะ ไม่พอใจแต่ไม่ได้ถามความจริงว่า อันนั้นคืออะไร คนนี้เป็นใคร หรือเคลียร์หรือเล่าสู่กันฟังให้ระวังตรงนี้นะคะ มันเป็นเรื่องสัพเพเหระน่ะดูซิคุณคนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวญาติพี่น้องของเขามีผลอะไรกับคุณ เขาเป็นตัวของตัวเองค่ะ ทุกอย่างเขาสร้างได้ตัวเอง เขาสร้างโอกาส สร้างความรัก สร้างครอบครัวกับคุณได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องเขาให้ความสำคัญนะ แต่เขาก็จะรู้จักแยกแยะ นะคะ แยกแยะว่าแต่ละคนควรอยู่ position ไหน ตำแหน่งไหน ส่วนคุณเป็นคนสำคัญอยู่จุดไหน หรือถ้ามันมีอะไรที่ทำท่าจะเหมือนไม่ smooth ไม่ราบรื่น เขาจะก็เป็นคนไกล่เกลี่ยจัดการเองนะคะ ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่ให้ระวังบุคคลทั่วไปมากกว่า ที่เข้ามาแบบปลื้มมาชอบ เข้ามาจะแทรกแซงอะค่ะ เป็นเงา มาแล้ว คนหนึ่งหายไปมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าในท้ายที่สุดเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วเขาจะพัฒนาอะไรกับคุณ เขาอะคงจะเคยตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไว้เนาะ หรืออาจจะเคยคิดว่าตัวเองอาจจะ ทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องคู่ อาจจะคิดว่าตัวเองอะมีวิบากกรรมเรื่องคู่ คิดว่าตัวเองอะ ไม่น่าจะสมหวัง หรือบางทีอาจจะเคยผิดหวัง กับ ความรักครั้งเก่า หรือการโดนกระทำจากคนในอดีต มันก็เลยทำให้เขาอะเหมือน ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อว่าเขาจะมีเนื้อคู่ ไม่เชื่อว่าเขาจะเจอคนดี ไม่เชื่อในความรักต่อต้านความจริงอะไรก็ตามที่มันอยู่ในหัวในความรู้สึก แต่พอมาเจอคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเคยคิด ปรารถนาอธิษฐานหรือใช้กฎแรงดึงดูด มันก็เลยทำให้เขาสับสนนิดนึงว่าคุณเนี่ยคือใช่คนที่เขาคิดหรือนึกถึงหรือตามหาหรืออธิษฐานใช่ไหม มันจะมีความต้านๆนิดนึง คือคุณอาจจะงงๆกับเขานิดนึง เหมือนบางทีก็เข้าหา เหมือนบางทีก็เบรก อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะจัดการชีวิตของเขาได้เองนะ ไม่ต้องกังวล ปล่อยให้เขาจัดการกับความคิดตัวเอง ทีนี้มาดูคุณดีกว่า คุณควรทำยังไงคุณคนนี้ คุณเองก็มีทางเลือกเยอะ คนเข้ามาอยากคุย อยากรู้จัก อยากทัก ก็เยอะอยู่ประปรายเป็นเงานะคะ เยอะแยะหลายคน หรืออาจซ่อนอยู่ก็มี แอบชอบ แอบมอง แอบส่องคุณก็มี ไพ่บอกคุณว่าตัวคุณเองให้ระวัง อย่าเหยียบเรือสองแคม อย่าสับสน อย่างงงงวย จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง มันเหมือนกับว่า หรืออย่าสับสนในความสัมพันธ์ที่มันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ยกตัวอย่างเช่น คุณก็มีคนเข้าหา เขาก็มีคนเข้าหา พยายาม ชัดเจนตรงไปตรงมา หันหน้าคุยกัน ถามกันตรงไปตรงมาแบบสุภาพ ให้ถูกที่ถูกเวลาก็แล้วกันนะคะ จะได้ลดทอนความวุ่นวายความสับสน คือต้องบอกก่อนว่าคุณกับเขานี่มันมีความเหมือนกันตรงที่ว่ารักในความถูกต้อง ในความยุติธรรม ในความแฟร์นะคะ มันอาจจะมีการละล้าละลังในความสัมพันธ์นิดนึงว่า เอ๊ะ สรุปแล้วเขามีคนคุย เขามีคนเข้าหาเยอะ หรือเขาชอบเรากันแน่ นึกออกไหมคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นเข้ามา คุณก็จะสับสนว่า เอ๊ะ สรุปแล้วใช่คนนี้หรือเป็นคนอื่นนะ พยายาม balance ความคิดจิตใจให้ดี พยายามตั้งมั่นนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเลือกอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะเลือกทางไหน เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ เป็นกลางเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียดายเสียใจทีหลัง จะได้ไม่ต้องสับสนนะคะ ถ้าเขาใช่คนอื่นก็ไม่ใช่ เพราะคนที่ใช่มีแค่คนเดียวนะ อ่ะ บทสรุปแล้วท้ายที่สุดคุณจะเป็นยังไงกับเขา ตัวคุณเองเป็นคนฉลาด คนเก่ง เป็นคนมี sixth sense เป็นคนอ่านคนขาดมองออก คุณจะรู้เองว่าเขาใช่ไม่ใช่ คุณจะรู้ด้วยจิตสำนึกของคุณอยู่แล้วว่าคนเนี้ย ไม่น่าใช่ คนนี้น่าจะใช่นะคะไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะคะ พยายาม balance ความคิดไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสจนเกินไป ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีจุดโดดเด่นที่ดี หรือมีความสำเร็จที่ดี หรือเขาเองอาจจะโดดเด่นมาก อาจารย์ว่าคุณโดดเด่นทั้งคู่แหละ นะคะ เป็นคนตัวพ่อตัวแม่มาเจอกัน นึกออกไหมคะ ก็อย่าไปคิดแทนกันว่าเขาจะคิดแบบไหนจะไปเลือกใครนะคะ ส่วนใหญ่ให้ระวังความคิดฟุ้งซ่านหรืออะไรที่มันสัพเพเหระ ที่มันแบบไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร คู่ของคุณเนี่ยกรณีถ้าจะมีปัญหาหรือมีความขุ่นเคืองใจกัน ก็เป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ปล่อยผ่านก็ผ่าน หรือถ้าจะหันหน้าคุยกันก็พูดคุยอย่างเหมาะสม แต่จะมีโอกาสได้เริ่มต้น แล้วคุณอาจจะมีความกังวลใจอย่างหนึ่งที่ว่าอุ๊ย เขาเหมือนคนในสเปคเราเลยทำไมเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนที่เราชอบอะ ใช่จริงเหรอ เขาใช่คนนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยให้ระวังตรงนี้แต่ ได้เริ่มต้นได้พูดคุย บางคนบางท่านก็เริ่มต้นแบบ ชิลๆเบาๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เนี่ยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขการเติมเต็ม ก่อนที่เราจะรักใครก่อนที่เราจะแบ่งปันอะไรให้กับใคร เราต้อง มีพอสมควรก่อน ในทุกๆด้านทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ หรือความรักหรือความเมตตา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราก็โลภให้กับแต่ตัวเอง แล้วก็ไม่แบ่งปันใครไม่ใช่นะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีพอสมควรมีมากพอ เราไม่ชอบสิ่งไหนเราไม่ทำสิ่งนั้นนึกออกไหมคะคุณมีโอกาสสำเร็จสมหวังนะคะ ดวงชะตาคุณเปิด คุณจะมีแสงสว่างในชีวิตในทุกๆด้านทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เซนส์คุณจะดีความคิดความอ่านคุณก็จะดีการตัดสินใจคุณก็จะดี เพียงแต่ว่า นะคะ แค่คุณน่ะนะ พยายาม balance ความคิด พยายามมีสติ ถ้ายังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งตัดขาด หรืออย่าเพิ่ง commit อะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมหรือประวิงเวลาแต่อยากให้คุณน่ะ ถ้าไม่แน่ใจอะปรึกษาผู้รู้คนที่นับถือคนที่เที่ยงธรรม ที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีของคุณใครก็ได้เพื่อนพี่คุณพ่อคุณแม่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่มีใครปรึกษาก็ปรึกษาตัวเอง แต่อาจารย์แนะนำว่าให้ทำจิตให้นิ่งให้เป็นสมาธิ เดี๋ยวคำตอบจะปรากฏนะคะ ยังไงชีวิตของคุณน่ะคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าใครใช่ไม่ใช่ และต้องเดินทางไหนนะคะ ความดีที่คุณเคยสร้างเคยช่วย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือสร้างบุญสร้างความดีกำลังจะมาหนุนนำคุณ เปิดทางเปิดโอกาส มันไม่ใช่แค่เปิดแค่หนทางชีวิตนะ เปิดดวงจิตดวงใจ เปิดจิตสำนึก เปิดจิตวิญญาณของคุณ ให้เป็นผู้ที่มีอิสระเหนือปัญหา เหนือความยากลำบากทุกอย่างนะคะ มันไม่ใช่แค่ดวงเปิด แต่มันเปิดให้ทุกอย่างนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาจะมีเลข 45 และเลข 1 นะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตามค่ะ Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือจะใจดีกับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวนะก็ สะดวกก็ค่อยนัดเนาะอาจารย์ดูวันต่อวันถ้าคิวหมดเวลาหมดก็วันรุ่งขึ้น นะเอาให้พร้อมจริงๆนะอาจารย์ถามมาต่อไปเนาะบางทีคุณถามมาประโยคนึงอาจารย์เห็นทุกอย่างโดยละเอียดก็จะตอบเคลียร์ให้หมดคำตอบอาจจะมีมากกว่า1อาจจะเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6จะพยายามทำให้คุณ เจาะลึกให้คุณเข้าใจได้มากที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวคุณเองนะคะเพราะการที่คนเรา คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้ถูกไหมคะไว้ตั้งรับไว้ป้องกันไว้แก้ไขรู้เร็วแก้ไขเร็วสำเร็จเร็วการดูดวงที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เพียงแค่แม่นแต่ต้องมีแนวทางแก้ไขแล้วคุณเอาไปปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเรามาปรึกษาเรามาดูกันแล้วก็กลับไปทุกข์เหมือนเดิม สบายใจแค่ตอนฟังแต่กลับไปก็จมอยู่ในปัญหาไม่เอานะคะชีวิตมันควรจะได้รับการแก้ไขอย่างน้อยก็เป็นการทำเพื่อตัวเองกับชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันมีแสงสว่างจากหนักให้เป็นเบาจากทั่วไป จากธรรมดาให้กลายเป็น อุปสรรคหรือตั้งรับได้นะคะโอเคนะคะก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเรียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ